สวัสดีจ้า มื้อนี้เนาะจ้ะสิมาเว้าสู่ฟังเรื่อง เอ่อ เรื่องโรงแรมเนาะจ้ะ ณ ตอนนี้ ช่วงนี้เป็นช่วงปิดเทอมน้อยของลูกข้อย เขาเอิ้นว่า Spring Break เนาะจ้ะ ถ้าเป็นบ้านเราก็ปิดเทอม เอ่อ ก่อนสิปิดเทอมใหญ่จ้ะ เพราะว่า เอ่อ เขาสิปิดเทอมใหญ่วัน เอ่อ เดือนมิถุนา ณ ตอนนี้ก็เป็นแค่ปิดเทอมน้อยน้อยจ้ะ ก็เลยพาลูกมาเที่ยวเมืองหลวงอยู่วอชิงตันดีซี เมืองหลวงนี่สิห่างจากบ้านข้อยอยู่ประมาณสองชั่วโมงจ้ะ แล้วก็พักโรงแรมนี่ เอ่อ แปดมื้อแปดคืนเนาะจ้ะ แปดมื้อแปดคืนนี่บ่ได้เสียเงินจักบาทเดะจ้ะ ถ้าสิว่าบ่ได้เสียซะเลยก็บ่แม่น เพราะว่าอันนี้เป็นโรงแรม Timeshare Timeshare ในที่นี้ก็คือว่าเมื่อสิบปี สิบปีก่อน สิบกว่าปีแล้วล่ะจ้ะ พ่อใหญ่ซื้อ ซื้อ Timeshare กับโรงแรม Wyndham ไว้ เอ่อ ถ้าคำว่า Timeshare นี่ก็คือว่า ส่ำว่าพ่อใหญ่ซื้อห้องห้องหนึ่งของโรงแรม แล้วก็เวลาสิไปพักไสมาไส ก็เราก็สามารถพักฟรีจ้ะ เนื่องจากว่าเราใช้ point ในการ เอ่อ ใช้คะแนน ใช้แต้มสะสมเนาะจ้ะ ใช้แต้มเพื่อที่สิพักโรงแรม อย่างเช่น พวกตุข้อยสิอยู่นี่แปดมื้อแปดคืนนี่ ใช้แต้มสะสมไปทั้งหมดเกือบแสน เกือบแสนแต้มจ้ะ เขาเอิ้นว่า point เนาะ เกือบ เกือบแสน point แต่ว่าข้อยบ่รู้ว่าใช้เงิน ถ้าคิดเป็นเงินไท อ่า ถ้าคิดเป็นเงินมันเงินสหรัฐหรือเงินไทยมันสิเป็นจักบาท เพราะว่าไปไสมาไสก็บ่เคย บ่ บ่ บ่ได้จ่ายหั้นนะจ้ะ เพราะว่าก็ใช้ point นี่ล่ะ อย่างเช่น คำว่า point นี่สามารถใช้ได้ทั่วโลกเลยเด้อจ้ะ ถ้าสมมุติข้อยกลับเมืองไทยนี่ ปีนี้ข้อยตั้งใจว่าข้อยสิไปเที่ยวภูเก็ต ก็ใช้ point นี่ล่ะจ้ะ ไปพักโรงแรมที่ดีลกับ เอ่อ โรงแรม Wyndham เอ่อ มันมี Wyndham ของอยู่ภูเก็ตหลายเลยล่ะจ้ะ ถ้าบ่มี Wyndham ก็สามารถใช้ของ อาร์ ซี ไอ ซึ่งการไปเที่ยวของตุข้อยโดยมากแล้วก็สิบ่ได้เสียค่าโรงแรม ตัดค่าโรงแรมไปเลย ถามว่าคุ้มบ่ คุ้มอยู่เดะจ้ะ ก็ เอ่อ อย่างเช่นมี plan เอ่อ เดือนมิถุนาสิพาลูกไป ไปเที่ยวแบบค่ำไสนอนหั้น แล้ว เอ่อ เป็นเวลาหนึ่งเดือนจั่งซี้เนาะจ้ะ ก็ตุข้อยก็สิใช้ point นี่คือกัน ซึ่งมันก็ดีมันประหยัด เพราะว่าคิดเบิ่งติล่ะจ้ะ ถ้าสมมุติว่าเราไปเที่ยว ไปเที่ยวหนึ่งเดือน เราต้องเสียค่าโรงแรมทุกมื้อ เดือนหนึ่งมันสิเป็นเงินจักบาท แต่ว่าตุข้อยบ่ได้เสียเลย อันนี้ก็คือข้อดีของ เอ่อ Timeshare เนาะจ้ะ มันก็สิมีโรงแรมหลายโรงแรมเลยล่ะ แล้วก็สำหรับการมาพักอยู่นี่เนาะจ้ะ ตุข่อยนี่สิมาอยู่ประจำจนสามารถเอิ้นว่าหม้องนี้นี่เป็นบ้านหลังที่สองก็ได้ เนื่องจากว่าพอ เอ่อ มัน มันสะดวกสบาย เพราะว่าหยังติ หนึ่ง มันอยู่ใกล้ที่ทำงานป๊าป๋า ปกติพ่อใหญ่ต้องขับรถหนึ่งชั่วโมงครึ่งจากบ้านตัวเองมาที่ทำงานเนาะจ้ะ แต่ว่าถ้ามาพักอยู่นี่ มาพักอยู่ดี อ่า อยู่ ดี ซี นี่ อยู่หม้องนี้นี่ อยู่โรงแรมนี่ พ่อใหญ่ใช้เวลาขับรถอยู่ประมาณสี่สิบห้านาทีไปถึงที่ทำงาน มันก็สะดวกสบาย ลูกกับเมียก็สะดวกสบายได้ย่างไปเลาะนู่นนี่นั่น มันมีที่เที่ยวเนาะจ้ะ แล้วก็สอง พ่อใหญ่ก็บ่ต้อง เอ่อ บ่ต้องเป็นห่วงลูกกับเมียเนื่องจากว่า เอ่อ มันสะดวกสบาย คือ คือจั่งแบบเรามาดู๋ เราก็คุ้นเคยกับพนักงานจั่งซี้เนาะจ้ะ แล้วก็พนักงานเขาก็รู้ เออ มันก็ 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 เอ่อ เป็นความสะดวกสบายทั้งสองฝ่าย ทั้งลูกทั้งเมีย แล้วก็ทั้งตัวพ่อใหญ่ เพราะว่าลูกกับเมียก็ได้พักผ่อน เออ ยามพ่อใหญ่ไปเฮ็ดงานก็ได้พากันตระเวนชอปปิง กินข้าว เปลี่ยนสถานที่นอน <laughs> สะดวกสบายดีจ้ะ แล้วก็ เอ่อ เขาเอิ้นว่าหยังล่ะ มันเป็นความรู้สึกที่ อืม เป็นความรู้สึกที่อบอุ่นจ้ะ ที่มาอยู่นี่ อาจสิเป็นเพราะว่ามาดู๋ มันก็เป็นความเคยชินจั่งซี้เนาะจ้ะ เดี๋ยวสิโชว์ให้เบิ่งว่าในห้องมีหยังแหน่เนาะจ้ะเนาะ ไปเบิ่งกันจ้ะ
ห้องนี้เด้อจ้ะเจ็ดหนึ่ง Hello, how are you? <laughs> ถึงห้องแล้วจ้ะ นี่ แกไปเปิดประตูห้องน้ำเอ้ยไฟห้องน้ำนะลูก ในนี้ก็สิมี เอ่อ นี่ห้องรับแขกเนาะจ้ะ ห้องน้ำ ห้องน้ำลูก นี่คือห้องน้ำลูก จะมีอ่างอาบน้ำ นี่คือห้องอาบน้ำ ห้องน้ำลูก แล้วก็ห้องนอนลูกก็จะมีสองเตียงคู่กัน อันนี้เตียงลูกสาว อันนั้นเตียงลูกชาย ก็สิมีทีวีในห้องจ้ะ ทีวี อันนี้สิแม่น เอ่อ คลอเซ็ต ตู้เสื้อผ้าจ้ะ
เอากระเป๋าไปไว้หยังอันเตียงกู
สวัสดีครับแน่ลูก
สวัสดีครับ
<laughs> อืมของยังบ่ทันได้เอาใส่อันนี้อยู่จ้ะ ลูกสาว สวัสดีค่ะ
ใส่หมวก
อันนี้ห้องห้องครัวจ้ะห้องครัวก็จะมีไมโครเวฟมีตู้เย็น สิมาอยู่นี่หนึ่งอาทิตย์เนาะจ้ะ แล้วก็นี่ห้องรับแขกจ้ะ
งานของมากคือเป็น
อืม อืม <laughs> ขนของมาหลายจนเขาว่า look like you will moving in ว่าซั่น <laughs> อันนี้เป็นตู้แอร์เนาะจ้ะ อันนี้เป็นห้องนอนพ่อแม่ นี่ห้องนอนพ่อแม่ ห้องนอนพ่อแม่ก็จะมี อ่างน้ำ อืม นี่ตู้เก็บเสื้อผ้า อืม อันนี้ที่อาบน้ำ ห้องน้ำ อันนี้เราจะ